เดี๋ยวเราผ่านสะพานพุทธแป๊บนึงนะคะ
โห เที่ยว มาอีกลำแล้วนะครับ สวัสดีครับ สบายดีทุกคนนอกในไทยลาวนะ วันนี้บ่าวลาวอยู่ที่สะพานพุทธนะฮะ มาดูเรือ ดินเนอร์ อย่างสวยเลย ไป เดี๋ยวพาทุกคนไปดูนู่นฮะ ข้างหน้านะฮะ กับบรรยากาศ โอ้โห วัดอรุณเหมือนเช่นเคยนะฮะ สวยงามมาก มาแล้วครับ เรือดินเนอร์นะฮะ สิ่งที่สวยงามก็คือ บรรยากาศข้างทางข้างแม่น้ำนะ แล้วก็ความสนุกสนาน นักท่องเที่ยวชอบครับ นี่นะฮะ โอ้โห นักท่องเที่ยวร้องเพลงกัน สนุกกันใหญ่ฮะ บนเรือ Wonderful Perk นะฮะ เรือลำนี้นะ เป็นของ Wonderful Perk นะฮะ สุดยอดมากนะฮะ เรือ3ชั้นนะครับ โอ้โห มีความสุขมาก อันนี้ก็เป็นเรือ2ชั้นเล็กนะฮะ มาแบบคณะทัวร์นะครับผม เบอร์เดือนครูซ2โอ้โห เรือลำนี้ นี้นะ มาแบบไม่ขาดสายนะครับท่านผู้ชมครับมาตลอดนะฮะ นู่นต่อแถวกันมาเลย ไล่กันมาแบบ ต่อๆกันเลยนะครับผม นี่แหละครับนักท่องเที่ยวมาตลอดนะ โอ้โหนี่ฮะ เรือลำนี้ต้องใส่ไปส่งคนมาแล้วหรือไงครับ ไม่มีคนเลย อ่ะ มาดูเรือลำนี้ดีกว่าฮะ เมเดียนครูซนะฮะเมเดียนครูซอีกแล้ว เรือสองชั้นนะเมเดียนครูซนะฮะ ของบริษัทเมเดียนครูซ น่าจะเป็นเรือแบบ ทดสอบ การเดินเรือมากกว่าเมื่อกี้น่าจะไปส่งคนมาแล้วนะฮะ มาดูเรือลำนี้ดีกว่านะ เป็นเรือจากไหนเอ่ย โอ้โห Princess เหรอ น่าจะใช่นะ ใช่ครับเรือ Princess ครับ สุดยอดมากสองชั้นนะฮะ เรือ Princess เป็นเรือดินเนอร์นะครับผม มาอีกลำนะติดกันเลย เรือลำนี้เป็นของ โรงแรมหรือว่าเป็นของบริษัทไหนกันเอ่ยนะฮะสวยงามเหมือนกันนะฮะ ผู้คน เต็มดาดฟ้าเลยนะ สนุกสนานกันใหญ่เลยครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่านักท่องเที่ยวจะ ดีใจขนาดไหนครับที่มีความสุขแบบนี้นะฮะ รอยัลปรินเซสนะรอยัลปรินเซสครูซนะครับเรือลำนี้ โอ้นี่แหละครับเสน่ห์ของเมืองไทย ร้องสนั่นแบบดีใจนะมีความสุข มาอีกแล้วนะฮะเรือเจ้าพระยาปรินเซสนะฮะ โอ้ภายในคือมีความสุขมาก เจ้าพระยาปรินเซสคันที่4นะฮะโอ้โห มาอีกลำนะ นู่นไกลๆนะเป็นเรือแบบ สีฟ้าสีน้ำเงินนะ มาแล้วนะฮะโอ้โห ก็ถือว่าข้างบนนี้มีความสุขมาก นี่แบบ สบายใจนะ เต้นกันใหญ่เลย
ที่ลำนี้นะครับ
ว้าวโอ้โห มีความสุขมากนะนักท่องเที่ยวนะฮะที่ได้ขึ้นเรือดินเนอร์ มาอีกแล้วนะฮะไล่ตามกันเลย โอ้โหเด่นมากนะ วัดอรุณ โอ้โหนะ มานั่งชมบรรยากาศมายืนชมบรรยากาศหน้าเรือเลย
ลำนี้เบาๆลำนี้เบาๆก็ยังคงลงมาเรื่อยๆนะครับตรงนั้นน่าจะเป็น ผู้ใหญ่ของผู้เด็กนะครับ ดูด้วยนะครับเรือดินเนอร์มีน้ำแข็งแน่นอน ว้าวครับ นี่ดูซิว่าจะอลังการขนาดไหน
โอ้โหนี่ก็เป็นเรือ3ชั้นนะฮะ เป็นเรือลำใหญ่เลยนะครับผม เรือลำใหญ่นะครับผม
Five, four, three, two, one. Everybody scream!
โอ้ ก็คือข้างล่างน่ะ จะ หัวเกือบจะติดสะพานแล้วนะครับ ก็เลยแบบ ว้าวๆร้องโห่เฮลกันนะฮะ ยอดมากครับ มาอีกแล้วครับโอ้โหนู่นไกลนะครับผม ก็มีดีเจบอกนับ1 2 3มาแล้วนะครับ โอ้โห ริเวอร์ไซด์นะฮะวันนี้ เจอริเวอร์ไซด์ เรือลำที่3นะครับผม ยอดมากครับ ริเวอร์ไซด์บางกอก เรือลำที่3นะเป็นเรือ2ชั้นนะ แต่ว่าสวยงามมากและลำยาวด้วยนะครับผมเรือลำนี้ ถือว่าอลังการมากนะครับผม โอ้โห อยากซูมกล้องไปติดตามใกล้ๆนะครับผม
เอื้อยชอบเต้นบ่ <laughs> ไม่ให้ไล่เลย
มาอีกแล้วครับสวนกันเลย ลำนี้น่าจะเป็น Princess หรือเปล่า
เส้นมันติดหลังคา
อ๋อ ไม่ใช่ใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่ Princess นะฮะ
เปิดหลังคาเนี่ยมันเป็น Princess
ลำนี้3ชั้นนะครับผม เป็นลำใหญ่เหมือนกันนะ โอ้โห อลังการนะ เป็นเรือ3ชั้นนะครับผม โอ้โห แซวกันใหญ่เลยฮะ เป็นเรือวีว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเมื่อกี้อ่านไม่ทันนะมัวแต่ดู บรรยากาศอยู่นะครับผม โอ้โหนะ สุดยอดมากนะครับผม โอเคนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมบ่าวลาวต้องขอตัวลาไปก่อนนะโหบรรยากาศสวยมากนะ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะว่าจะมีอะไรเนาะ เดี๋ยวรอติดตามรับชมก็แล้วกันนะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวลาวนะฮะ ด้วยการดูแบบไม่ข้ามโฆษณานะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับสำบายดี บ๊ายบาย